สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านนิตยารถบ้านนะคะสามล้อกระบะบรรทุกมือสองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรถสามล้อ NKT 125 cc นะคะ มีเกียร์สโลหน้าเพลาค่ะ จากโรงงานนะคะ เราจะมาดูระบบไฟพร้อมระบบขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังกันค่ะ เปิดสวิตช์กุญแจนะคะ รถเนี่ยต้องเหยียบเบรกก่อนสตาร์ทนะคะ ถึงจะติด อันนี้คือเครื่องติดแล้วนะคะ เรามาดูระบบไฟค่ะ อันนี้เป็นไฟหน้านะคะ ออกปกติ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะคะ ออกครบนะคะ แต่ดังนะคะ มีไฟต่ำสูงออกครบนะคะ อันนี้เป็นไฟต่ำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูระบบขับเคลื่อนกันนะคะปลดเบรกมือค่ะ ดึงขึ้นเป็นถอยหลังนะคะ เติมเกียร์หนึ่งค่ะ ไปเลย เดินหน้า ผลักลงเป็นเดินหน้านะคะ ขับใช้งานได้ปกติค่ะ นิ่มๆดี เครื่องนิ่มดีนะคะ แล้วก็ กระบะสามารถยกดัมได้ด้วยมือเปิดได้3ด้านนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ไฟปิดไว้นะคะ ดึงเบรกมือค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถทักแชทหรือว่าแอดไลน์ 092-835-0233 เป็นเบอร์โทรนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ มีหลายคันนะคะ ลูกค้าสามารถ เลือกดูได้ค่ะ มี110 cc 125 cc เป็นตัวนี้ แล้วก็เป็น 130 cc มีเกียร์ slow นะคะ เป็น 150 cc มีเกียร์ slow เป็นคลัตช์มือ แล้วก็มีทรงผู้ชายค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ